หน้าบานเหนียงใหญ่อะต้องไปทำเรื่อยๆก็หลายตังค์เหมือนกัน วันนี้มาดูดเหนียงเพิ่มค่ะ ครั้งที่แล้วทำแขนไปแล้วติดใจเพราะว่าถ้าเหมือนดูดแฟตนะคะมันต้องไปทำเรื่อยๆดูดแล้วสักพักนึงมันก็จะขึ้นมาใหม่อะค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าดูดออกก็เลยออกไปเลยจะได้ไม่ต้องทำบ่อยค่ะ
แต่ก่อนนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะถึงเลือกมาดูดเหนียง
ก็คือเหนียงใหญ่อะค่ะกรอบหน้ามันไม่ชัดแล้วเวลาถ่ายรูปมันก็จะแบบว่าหน้าบานแล้วก็พอมันไปฉีดแฟตบ่อยๆอะค่ะ มันก็หลายตังค์เหมือนกันแต่อันนี้ทีเดียวเลยจบเลยค่ะ แบบให้มันดูหน้าเด็กให้มันดูเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยไว้ค่ะ
ได้แก้มล่างยุบลงแต่แก้มบนยังมีอยู่ให้แบบได้ตรงไหนเอาตรงไหนลดตรงไหนเยอะอะไรยังไงบอกได้เลย พอกรอบหน้าเราชัดขึ้นเนาะหน้าก็จะดูแบบดีขึ้นเรียวขึ้น
ไม่เจ็บค่ะ พี่ผู้ช่วยคนไหนก็น่ารักเล็กลงชัดเจนเลยค่ะ เล็กลงไปเยอะออกไปเยอะเลย
มาดูดไขมันที่คุณหมอลูกหนูกันนะคะ